จ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สไตล์คนสวนพามาเก็บพริกเครือเนาะจ้ะ หรือว่าพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะ มื้อนี้มาเก็บแล้วก็จะมาเล่าว่าหม่องใดเฮาให้พ่อค้าคนกลาง แล้วก็แม่ค้าตลาดแลง แม่ค้าคลองถมเนาะจ้ะ อันนี้คือพริกเครือเนาะ พริกโพนเนาะ แถวบ้านเอิ้น บางคนก็เอิ้นพริกปี ก็แล้วแต่ท้องที่เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นของพ่อค้าคนกลางเนาะ เฮาจะเฮ็ดให้พ่อค้าคนกลางก็แบ่งไว้ล็อกหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะฉีดยาเป็นระบบเนาะ มันก็เลยมีความดกแล้วก็ความงามเนาะจ้ะ เพราะว่าอันนี้เฮาจัดการเป็นระบบได้ เพราะว่าเฮาเก็บเป็นรอบเนาะจ้ะ ให้เก็บเป็นรอบให้พ่อค้าคนกลางจะอาทิตย์ละครั้งเนาะจ้ะ หลังจากเฮาฉีดยาไปแล้ว ฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนาะ กะ 10 วันเนาะ ค่อยเก็บให้พ่อค้าคนกลางเนาะ ถ้ามันบ่เป็นโรคเฮากะบ่ฉีดเนาะจ้ะ มันกะจะงามแบบนี้สำหรับของพ่อค้าคนกลางที่เฮาส่งเนาะจ้ะ อันนี้เป็นของที่เฮาจัดการระบบได้เก็บเป็นรอบเนาะจ้ะ มันกะจะงามแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีลูกดก เก็บแต่ละรอบกะได้หลายเนาะจ้ะ มันจะต่างกับของแม่ค้าคลองถมเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งไปเบิ่งของแม่ค้าคลองถม อันนี้เบิ่งความงามของสวนที่เฮาเฮ็ดให้พ่อค้าคนกลางเนาะ กะจะงาม จะเป็นระบบแบบนี้เนาะจ้ะ ก็จะถือว่างามกว่ากัน เพราะว่าเพิ่นได้ยา หรือว่าได้ปุ๋ย ได้ฮอร์โมนตามปกติเนาะ มันกะจะงามจะสวย อันนี้เฮาจะดูแลสวยหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าพ่อค้าคนกลางเพิ่นกะจะเน้นความงามแน่ แต่กะเป็นรอบของมันนั่นแหละเนาะจ้ะ อันนี้คือพริกที่เฮาเก็บพันธุ์ไว้เองเนาะจ้ะ บ่ได้ซื้อในท้องตลาด มันก็เลยปนๆ กันไปเนาะจ้ะ จักสายพันธุ์ใด ยาสายพันธุ์ใด อันนี้คืออาจจะเป็นพริกโพนเนาะ สมัยแต่กี้ที่เฮาปลูกไว้ตามโพนตามนา เฮาออกไปเฮ็ดนา 3 ปีก็ยังบ่ตายเนาะจ้ะ พันธุ์นี้ ก็ถือว่างามเนาะจ้ะ ดกเนาะ นี่เลยจ้า สวยๆ เลยเนาะ เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งของแม่ค้าคลองถมเนาะ อันนี้จะเป็นพริกของแม่ค้าคลองถมเนาะ แม่ค้าตลาดแลงเนาะจ้ะ อันนี้เขาจะมาเก็บเอาเองเนาะ กะจะมาเก็บเอาผู้คนละหลายโลอยู่เนาะจ้ะ บางคนก็เอา 5 โล บางคนก็เอา 10 โล แล้วแต่เนาะจ้ะ ก็มีอยู่สี่ห้าคนเนาะจ้ะ เพิ่นมาเก็บเอาเองเนาะจ้ะ รุ่นนี้แม่ค้าคลองถมมาเก็บเอาเอง มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็บ่ค่อยงาม เพราะว่าเฮาบ่ได้มีเวลาฉีดยา หรือว่าเพราะว่าเพิ่นมาเก็บเองทุกวันเนาะ แต่ก็อยู่สวนเฮามันหลายเนาะจ้ะ ก็เลยสามารถแบ่งให้แม่ค้าได้ห้าร่องเนาะ ก็ถือคนละร่องปะ ประมาณนั้น อันนี้คือพริกเครือเนาะ พริกกะเหรี่ยง สำหรับของแม่ค้าตลาดแลงเนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยดกปานใด เพราะว่าเพิ่นก็จะมาเล็มคู่มื้อเนาะ ผู้น้อยผู้หลายก็แล้วแต่ รายน้อยรายใหญ่เนาะ บางคนก็เอาไปเผื่อหมู่แน่ก็จะเอาหลายแน่เนาะ เบิ่งมันก็จะเป็นโรค อันนี้คือใบกูดใบหงิก บางหม่องก็เป็นไวรัสเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยา เฮาบ่ได้ให้ฮอร์โมนมันเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาเก็บ แต่กะพริกมันก็มีรอบของมันอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวมันก็หมดปานหรือว่าหมดรอบ แล้วเฮาค่อยมาใส่ปุ๋ยหรือว่ามาฉีดยามาบำรุงมัน มันก็จะงามคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับพริกเนาะ นี่แหละจ้ะ อันนี้คือสวนของเฮาเนาะจ้ะ มันจะกว้างก็เลยสามารถแบ่งได้หลายคนเนาะจ้ะ